สวัสดีครับร้านคราดติดรถไถเอกวิวัฒน์การช่างครับวันนี้มาติดคราด ติดผานนะครับเป็นผานที่14นิ้ว6ใบนะครับเป็น L5018 นะครับขับรถออกมาได้ประมาณ1ปีนะครับ อันนี้ไถดินแห้งๆนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าจะเป็นดินถ้าดินมัน เปียกกว่านี้ชื้นกว่านี้ครับมันก็จะเป็น รอยฟันคราดสวยกว่านี้นะครับอันนี้ไถแทบจะไม่เข้านะครับขนาดลูกค้าเขาไถเอาไว้แล้ว ก็ยัง ไถก็ไม่เกือบไม่เข้านะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าจะมองเห็นไหมนะครับฝุ่นมันเยอะนะครับเพราะว่าดินมันแห้งมากนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ ครับลูกค้าท่านใดสนใจคราดติดรถไถนะครับไม่ว่าคราดติดรถคราดติดตัวรถคราดติดโรตารี่คราดติดผานนะครับ ครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรก็ 0630237430 นะครับเป็นเบอร์โทร ID Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้า สั่ง ทำ ครับด่วนเลยนะครับ พอดีของก็ทำเอาไว้แล้วก็พ่นสีเมื่อเช้าก็เอามาส่งได้เลยนะครับ ครับที่นี้ก็คือ อำเภอวังหินนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นถอดหัวได้นะครับลูกค้าสั่งได้เลยแต่ละรุ่นนะครับเป็นรุ่นถอดหัวไม่ได้กับถอดหัวได้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นถอดหัวได้นะครับ ลูกค้าก็จะสงสัยว่าทำไมถึง มีรุ่นถอดหัวได้ถ้าถอดหัวได้เราก็จะเข้าข้างคันนาได้ดีนะครับ มันล้อขอบล้อก็จะเข้าชิดได้เลยเพราะ เราถอดหัวได้ประมาณ 30% นะครับ ครับ ลูกค้าสนใจหรือว่าสงสัยว่าถอดหัวยังไงดีแตกต่างกันแบบไหน ก็ค่อย โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับเบอร์โทรก็ 0630237430 นะครับร้านค้าตั้งอยู่ที่ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดินแข็งๆเลยนะครับถ้าดินมันชื้นชุ่มกว่านี้ก็จะไถดีกว่านี้นะครับมันก็จะเป็น ฟันคราดดีกว่านี้นะครับ ที่ไถเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้านะครับก็เลี้ยง control เอาคนขับนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าไถจริงๆก็จะวิ่งไวกว่านี้นะครับ นะครับ